สวัสดีชาวราศีมิถุน หรือลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่การอ่านดวงพยากรณ์ในเรื่องของความรักประจำเดือน พฤศจิกายนเนาะเรามาเริ่มที่คนโสดกันก่อนเลยเนาะ คนโสดสถานการณ์ความสัมพันธ์ในอดีตเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานไพ่พลังงานขึ้นมาเป็นไพ่พลังงานของตัวสามไม้เท้าแน่นอนแหละว่าในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณค่อนข้างจะเรียกว่าไม่ใช่ว่าไม่มีคนคุยเลยไม่ได้เป็นคนที่โสด 100% นะมีคนคุยนะจ๊ะมีคนคุยมีคนเข้ามาแบบทำความรู้จักค่อนข้างจะชัดเจนกับตัวเขาตัวคุณเลยว่าเขาค่อนข้างอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแต่ตัวคุณอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่นักเพราะว่าเป็นไพ่เดทเนาะก็ดูรู้สึกว่ายังกล้ากลัวๆยังไม่กล้าที่จะแบบ commitment ยังไม่กล้าที่จะแบบว่าจริงจังเท่าไหร่ก็เลยรูปแบบของการที่ keep contact คุยไปก่อนแต่ยังไม่เรียกว่าอยากจะพัฒนาในตอนนี้คุณกลายเป็นคนแบบนั้นไปนะคะไม่ผิดนะไม่ผิดคนโสดไม่ผิดน่าจะเจออะไรมาเยอะแหละ น่าจะผิดหวังเสียใจกับความสัมพันธ์เยอะแหละก็เลยไม่กล้าที่จะชัดเจนกับใครในช่วงนั้นในช่วงนี้เพราะว่ามันเหมือนแบบ เห็นไพ่แปดถ้วยไหมอารมณ์เหมือนประมาณว่าผิดหวังเสียใจกับความสัมพันธ์ที่ตัวเองรู้สึกว่ามันใช่อ่ะมันทัสอ่ะแล้วเขาไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวคุณหวังคุณก็เลยเลือกที่จะปิดหัวใจแต่ก็มีคนเข้ามาคุณก็คุยแหละแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเกิด empathy ที่อยากจะพัฒนาอะไรขนาดนั้นอะไรนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นคนโสดที่มีคนคุยแต่ก็ยังไม่เลือกใครอะไรอย่างเงี้ยไหนดูหน่อยซิว่าแล้วเดือนนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรต่อจ๊ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้เป็นอย่างไรต่อไหนดูหน่อยสิ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรต่อ มองว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรียกได้ว่ามีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา มีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามายื่นโอกาสให้คุณเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ระมัดระวังพอสมควรเนี่ยมีความระมัดระวังตัวพอสมควรในเรื่องของการจะคุยกับคุณเพราะว่าเขาชอบคุณมากนะคะเป็นไพ่เจ็ดดาบหัวกลับนี่คือชอบเรามากค่ะแต่ก็ไม่กล้าที่จะแบบ เขาค่อนข้างจะกังวลน่ะมีความแบบเฮ้ยเขาจะรู้สึกยังไงกับเราวะที่เราทักไปคุยกับเขาแบบนี้แบบเนี้ยคือเขาเป็นคนที่คิดเยอะอ่ะ เขาค่อนข้างจะชอบคุณพอในระดับที่เรียกว่าอยากจะพัฒนาแหละแต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆนะคะตัวคุณก็อาจจะไปทำเขาเจ็บก็ได้เพราะคือบางครั้งคือตัวคุณอะ คือเป็นคน friendly ไง แต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรกับคนคนนี้ไง แต่ว่ากลายเป็นว่าคุณไปให้ความหวังเขาจากการที่คุยกับเขานู่นนี่นั่นเขาก็อาจจะคิดไปไกลแล้วแหละ แต่ว่าตัวคุณก็ไม่ได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปทำเขาเจ็บก็ได้โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะ ในเรื่องของการคุยกับใครหรือว่าความสัมพันธ์อะไรกับใครในช่วงเนี้ย เพราะว่ามันมีไพ่ดาบขึ้นเยอะมากเลย ทั้ง1ดาบเอยทั้ง7ดาบหัวกลับทั้ง9ดาบเอย ทั้ง The Fool อีก เราเลยมองว่าในเดือนเนี้ยคนโสดเนี่ยมันก็มีคนเข้ามาแหละ ก็มีคนทั้งอยากรู้สึกแบบพัฒนาระยะยาวความสัมพันธ์แบบ full time เนี่ย full แบบอยากจะแบบ เป็นแฟนเลยอะแต่ว่าตัวคุณไม่ได้อินกับเขาอะก็จะไปทำเขาเจ็บได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆในเรื่องของการวางตัวในเรื่องของความสัมพันธ์นะเนี่ย High Priestess ก็ขึ้นนะมีโอกาสนะคะได้พบเจอคนที่เขารักคุณมากเขาคลั่งคุณมากเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยแล้วเขาก็อารมณ์เหมือนประมาณว่า ยังไงดีล่ะ คลั่งเกินไปแล้วทีนี้คิดเยอะเกินไปเขาคิดยังไงกับหนูคะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้แบบอารมณ์เหมือนว่าเขาคิดยังไงกับเรากันแน่นะฝั่งนั้นเหมือนแบบ เขาคุยกับเราแล้วเขารู้สึกว่าตัวเราไปคิดยังไงกับเขาวะตัวเราจะมีความชอบเขาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันเกิดความกระหวั่นกระหวนในใจของเขาได้อะเพราะฉะนั้นก็ลองดูถ้าคนนี้มันไม่ใช่หรือว่าคนที่เข้ามาแล้วเขาแบบ ดูรุกเกินไปแล้วตัวคุณรู้สึกว่าไม่ชอบอะไรเนี่ยคุณก็ปฏิเสธเขาไปเลยก็ได้นะคะดีกว่าแบบให้ความเกรงใจเขาแล้วมันกลายเป็นว่า เป็นแผลที่ลึกกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นปฏิเสธแบบตรงๆก็ได้นะคะไม่ต้องจำเป็นต้องแบบ ประนีประนอมนะขนาดนั้นนะก็คือแบบไม่ชอบก็คือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคุยแบบเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันได้นะแต่ว่าถ้าเป็นแฟนเราอาจจะยังแบบ ยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้คุยแบบนี้ก็ได้นะคะแต่อย่าแบบไปแบบให้ความหวังเขาเนาะ ไปกันต่อที่บทสรุปในเรื่องความรักเนี่ยแน่นอนแหละว่าในช่วงนี้มันมี ความรักใหม่ๆเข้ามาแหละแต่ตัวคุณยังมีความเศร้ามีความแบบเขาเรียกไงดีล่ะ มีความแบบเขาเรียกว่าอารมณ์เหมือนแบบ ยังลืมอะไรที่มันเก่าๆหรือว่ามันผูกใจเจ็บอยู่อะ ประมาณนั้นก็เลยยังไม่เปิดใจรับคนใหม่ๆคนใหม่ๆมีเข้ามานะแต่ตัวเราอะยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ยังไม่ถึงเวลาเนี่ยไพ่ลัคนาราศีมิถุนขึ้นพอดีเลย เพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าถ้ามองถึงเรื่องของความรักเก่าๆหรือใครกำลังรอคอยคนเก่าๆเนี่ย มันก็มีแนวโน้มนะแต่ว่ามันกลับมาแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ระยะยาวก็ได้อาจจะเป็นตัวเราที่รู้สึกพอแล้วหรือไม่เอาต่อแล้วก็ได้นะคะแต่ว่ามันมีคนใหม่ๆเข้ามาก็ลองเปิดใจคุยดูสำหรับคนที่รู้สึกว่าแนวโน้มว่าเป็นไปได้แต่ถ้าคนที่คุณไม่ชอบแล้วเขาเข้ามาสนอกสนใจคุณก็อาจจะบอกเขาไปตรงๆก็ได้ค่ะว่า เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไหมเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันไหมแต่ว่าเป็นแฟนเนี่ยเรายังไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนก็น่าจะเป็นอะไรที่โอเคเนาะ ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ไพ่พลังงานของตัว Spirit Animal Card บอกอะไรคุณบ้าง ช่วงนี้เป็นไพ่พลังงานของตัววาฬนะ อารมณ์เหมือนประมาณว่าทำอะไรในช่วงนี้จะต้องมีความใจเย็นนิดนึง ทำอะไรในช่วงนี้ต้องมีความใจเย็นนิดนึง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของความรัก ไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของความรัก ค่อยๆคิด ค่อยๆแบบดูใจไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อนไป คุณต้องแบบ เขาเรียกไง ค่อยๆศึกษาดูใจอ่ะ เป็น Dolphin Spirit อ่ะ อารมณ์เหมือนว่ามองหาความเป็นจริง มองหาความแบบ ความเป็นไปได้ คนที่เข้ามา ใช่ เขาอาจจะดูดี แต่อาจจะไม่ใช่สเปคเรา ลองศึกษาดูใจ ลองเปิดใจคุยกับเขา คนที่ ชอบเรามากๆ ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ใช่ เราก็อาจจะรู้สึกว่าบางครั้งก็อาจจะต้องพูดกับเขาตรงๆ คือต้องมีการแสดงความจริงใจ แล้วก็มีแสดงในเรื่องของความชัดเจนให้กับคนที่เข้ามา และความรู้สึกของตัวเองอะอะไรแบบเนี้ย แล้วมันจะเกิดผลที่ดี จะได้ไม่ต้องไปทำให้ใครเขาเจ็บอะเนาะ ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นอย่างไรต่อ ราศีที่มีอิทธิพลกับคุณอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ชาวราศีมังกร Capricorn นะคะ ที่มีอิทธิพลกับคุณ คนราศีกันย์ Virgo คนราศีธนูค่ะ Sagittarius ราศีธนู ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีดังต่อไปนี้ ราศีกันย์ ราศีธนู และราศีมังกรนะคะ ไปเช็คได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ไปกันต่อดีกว่าสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ยมันเหมือนมีการเรียกได้ว่า มาหายหาย บางคนคือ เคยคุยกันในระยะหนึ่งแล้วหายกันออกไป แล้วก็กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง สถานการณ์ความรักค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นไพ่ The Fool แล้วมากับไพ่ของ9ดาบ มันเลยกลายเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ รูปแบบของการที่คนที่เคยจบกันไปแล้วกลับเข้ามาหากันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย เหตุการณ์ความรักเกิดขึ้นได้แบบนี้ แต่มองดูแล้วว่าในระยะยาวอ่ะ มีโอกาสได้พัฒนากันไหม มีโอกาสได้พัฒนาแหละ แต่ว่า สิ่งที่เรามองจากหน้าไพ่เนี่ยก็คือเรื่องของ ความไม่แน่นอนกับตัวใจกับความรู้สึกของตัวเอง คุณค่อนข้างจะเริ่มมีความรู้สึกแบบสองจิตสองใจที่จะเอาไงต่อความสัมพันธ์นี้แล้วอะใจหนึ่งก็อยากไปต่ออีกใจหนึ่งก็อยากจะปล่อยแล้วอะ มันก็เลยอยู่ในช่วงของการที่ มี deadline ในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะมีการตั้ง limit แล้วว่าถ้าถึงเวลานี้เวลานี้แล้วมันยังไม่ได้ commitment เราก็จะพออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ระยะยาว เป็นอะไรที่ น่ากลัว สำหรับคุณ เพราะว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันก็ดู เอาแน่นอนไม่ได้ด้วย แล้วตัวคุณก็กลัวใจตัวเองถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามา คุณอาจจะเปิดใจให้กับเขาไปแล้วก็ได้ กับอีกคนใหม่ๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ขอดูหน่อยสิว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ย เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นอย่างไรต่อ ในเดือนพฤศจิกาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไพ่พลังงานความสัมพันธ์มองว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณเริ่มตั้งคำถามอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของความรักครั้งนี้ว่าจะเอายังไงต่อ ในเรื่องของความรักนี้ดีคุณมีความคิดในใจมีความแบบเรียกได้ว่าเริ่ม ปะติดปะต่อยาก เริ่มแบบ ไม่อยากใจนึงก็อยากไปต่ออีกใจนึงก็อยากจะแบบพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่า คุณเริ่มมีการตั้งข้อสรุปเริ่มมีการตัดสินใจ ว่า limit ในความสัมพันธ์เนี่ยจะให้อยู่เท่าไหร่ จะให้ limit ความสัมพันธ์เนี่ยอยู่เท่าไหร่ก็เลยมองว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้เรามองว่าน่าจะได้มีความเคลียร์ ในเรื่องของสิ่งที่ค้างในใจของคุณโดยการที่มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ตัวเขายังเป็นเด็กถือเหรียญที่ยังไม่มีความแบบ เขาเรียกไงอยากจะให้คำตอบหรือให้เหตุผลแต่ตัวคุณเป็น Chariot แล้วตัวคุณเป็นไพ่8เหรียญน่ะอารมณ์เหมือนประมาณว่าฉันพร้อมที่จะต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้ตอนนี้ถ้าไม่ได้ ฉันก็พร้อมที่จะ ไป พร้อมที่จะไปไม่อยู่แล้วเพราะมันเป็นไพ่10ดาบแล้วมันแบบปักเต็มตัวตายทั้งเป็นแล้ววะ พร้อมที่จะไปถ้ามันไม่โอเคฉันก็ไม่สนใจแล้วฉันก็เชิดฉันก็ไม่ไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ขอดูหน่อยว่าบทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เป็นอย่างไรต่อ แน่นอนนะบทสรุปอะเรามองว่าคุณจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ถ้ามันได้คุยกันแล้วได้หาข้อสรุปกันแล้วว่าเอ้ยเอาไงต่อดีวะแล้วมันไม่ลงตัวแล้วคุณรู้สึกพอลองไปเถอะแล้วว่าโอกาสใหม่ๆก็มีเข้ามาอีกในช่วงประมาณกลางเดือน ความสัมพันธ์ใหม่ๆมีเข้ามานะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคือในช่วงนี้เราต้องบอกว่ามันมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างจะเยอะแหละค่ะแต่อาจจะเป็นตัวคุณที่ยังรู้สึกว่ายังมีความเกรงใจกับคนที่คุณคุยอยู่เพราะว่าคุณไม่ได้แบบเป็นรูปแบบของการที่คุยได้หลายๆคนในเวลาเดียวกันคุณคุยไปทีละคนอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามองดูแล้วว่าความสัมพันธ์ถ้ามันไม่ชัดเจนหรือมันไม่มีความแบบ smooth หรือมันไม่มีอะไรที่ได้เกิด commitment ก็เรามองว่าความสัมพันธ์ระยะยาวอาจจะไม่ได้เป็นเวทีที่ดีสำหรับคนที่คุณคุยอยู่กับปัจจุบันก็ได้ลองเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาดูในอนาคตก็ได้นะเนี่ยเห็นไหม ขอดูหน่อยสิว่า ไพ่พลังงานของตัวเด็ก เด็กๆของโอ๊ตเนี่ย เหล่า Animal Spirit เนี่ยอยากบอกอะไรกับเรา Spirit Animal Card อยากบอกอะไรกับเราคะ Spirit Animal Card อยากพูดอะไรกับเรา เดี๋ยวดูหน่อยสิ Now is a lucky time ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ได้อาจจะได้มีความมีโชคดีเกิดขึ้นในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองพูดคุยดูสำหรับคนที่ต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ แต่ถ้ามันไม่ work ก็ดีดตัวเองออกมาค่ะ แล้วก็อาจจะได้พบเจอความรักใหม่ๆที่ชัดเจน ช่วงเวลานี้มันช่วงเวลาของการต้องตั้งคำถามค่ะ ต้องรู้จักแบบถามตอบ รู้จักตั้งคำถาม รู้จักเคลียร์ พลังงานที่ไม่ดี อะไรที่มันไม่โอเคก็ปล่อยวางออกไปนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นช่วงที่ เราต้องหาความโอเคให้ตัวเองได้แล้วอะมันถึงเป็น part ไง มันถึงเป็น list a part คือมันเหมือนเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราจะต้อง ตัดสินใจ เพื่อจะเดินหน้าต่อไปในเรื่องของเข็มทิศเวลา เข็มทิศชีวิตของตัวเอง อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันไม่ชัดเจน ตัดมันออกไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเค ขอดูหน่อยว่า ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไร อะไรที่มันไม่โอเคก็ตัดออกไปค่ะ แล้วก็ลองเปิดใจหาคนใหม่ๆดู เวทีมันไม่ได้มีแค่เวทีเดียวในเรื่องของความรักเนาะ ไหนดูลัคนาหน่อยสิ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ราศีอะไรคะ สามารถเช็คได้ที่ description เนาะ คนราศีกันย์ค่ะ Virgo ชาวราศีเจมินี่ค่ะ มิถุน ชาวราศีกรกฎค่ะ Cancer ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะ ราศีกรกฎ ราศีมิถุน แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ไปเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description เนาะ อ่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อสำหรับคน มีคู่ สถานการณ์คนมีคู่ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างคะ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เหตุการณ์ในอดีตเป็นยังไงบ้าง8 เหรียญ 10 ดาบ ไม่เข้าใจอะไรกันหรอ เหมือนมีความไม่ลงรอยอะไรกันบางอย่าง มีการระแวงในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของกลัวว่าจะมีรักซ้อนรักสองเศร้าเข้ามา อีกคนนึงก็ดูนิ่งๆ มีความหึงหวง มีความแบบ ระหวาดระแวงในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างจะสูงอ่ะ ความเป็นอะไรกันเนี่ยในช่วงนี้ ไหนดูหน่อยดิ ขยายเพิ่มเติมได้ไหม สำหรับไพ่ของคนกองนี้ เราว่ามันมีความไม่ชัดเจนหรือมันมีอะไรบางอย่างที่ผิดสังเกตเกิดขึ้นทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะ เริ่มมีการจับผิดหรือมีความแบบไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ มันมีการเริ่มแบบหาข้อสรุปหาความยุติธรรมให้ตัวคุณหรือความสัมพันธ์ในที่เนี้ยถ้ามันมีเรื่องของรักซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะคุณเหมือนพยายามจะเคลียร์ออกไปนะคะเหมือนพยายามแบบไม่อยากเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าความสัมพันธ์ในระยะยาวเรามองว่ามันก็จะกลับมาเคลียร์กันเองมันก็กลับมาคุยกันปกตินี่แหละแต่ในเรื่องของมีรักซ้อนเนี่ยเราว่าเขาก็จะหยุดของเขาเองนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใจเย็นๆถามว่าเขาจะกลับมาเลือกเราไหมล่ะถ้าสมมติเป็นเรื่องของรักซ้อนเรามองว่ามีโอกาสที่กลับมาอยู่ที่ 62% นะคะแต่ว่าช่วงนี้ตัวคุณค่อนข้างจะเครียดนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นหาเวลาแบบรีแลกซ์บ้างอาจจะต้องพึ่งอย่างอื่นบ้างไม่ใช่แบบอย่าไปจมกับเรื่องของความสัมพันธ์มากเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเสียสุขภาพในด้านจิตใจได้นะ ขอดูหน่อยว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรต่อ ขอดูไพ่ของคนของนี้หน่อยสิว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ชาวราศีมิถุนเป็นอย่างไร ในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง หนึ่งดาบ อาจจะได้ไปรับรู้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบฉับไวก็ได้นะเป็นข่าวสารหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์แน่นอนแหละมันน่าจะมีเรื่องของเราพูดเลยนะว่ามันอาจจะมีเรื่องของมือที่3นะสำหรับไพ่ของคุณกองนี้ มีเรื่องของมือที่3มีเรื่องของรักซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องความสัมพันธ์มันดูเหมือนว่าไม่ได้โอเคไม่ได้เรียกร้องที่แบบไปในทางที่ดีเท่าไหร่นัก มันไม่ได้เป็นพลังงานที่โอเคอะคือเหมือนแบบ ตัวเขาทำให้คุณแบบระแวงในความสัมพันธ์นะ ไพ่ The Fool ขึ้นเนี่ยในเดือนนี้น่าจะได้เคลียร์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือคุณอาจจะไปรับรู้อะไรที่คุณรู้สึกว่าอ๋อเลยแหละฉันหามาตั้งนานเกิดเรื่องนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย แต่มองจากหน้าไพ่แล้วอัศวินถือถ้วยเนี่ย มันมองว่าถ้ามันมีปัญหากันหรือเลิกลากันไปมันจะได้กลับมาคุยกันนะถ้ามีปัญหาเรื่องมือที่3มือที่3น่าจะจบนะแล้วก็กลับมาคุยกันกลับมาเป็นเหมือนเดิม happy ending นะสำหรับไพ่ของคนกองล่างนะคะ แต่อาจจะต้องมีความใจเย็นนิดนึงช่วงนี้มีความเป็นไปได้ว่าตัวคุณค่อนข้างจะอารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้แล้วก็มีความคิดเยอะพอสมควรจากหน้าไพ่ The Chariot เพราะฉะนั้นทำอะไรกันในช่วงนี้ก็ต้องมีการปล่อยวางและรีแลกซ์บ้างนะคะไม่อย่างนั้นก็อาจจะทำให้คุณเครียดเกินตัวนะคะรู้ว่าบางครั้งความสัมพันธ์มันก็ทำให้เราเครียดได้นะแต่บางครั้งเราต้องเครียดแบบมีเหตุมีผลแล้วก็ต้องเครียดแบบมีระดับนะคะถ้าบางครั้งเราเครียดเยอะเกินเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเสียสุขภาพจิตได้ ลองแนะนำว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าใครมีมือที่3เนี่ยจากหน้าไพ่ขึ้นเป็นหน้าไพ่ของตัว The Star เนี่ย ให้ปรึกษาคนที่อาวุโสแล้วก็สามารถไกล่เกลี่ยได้สำหรับคู่ที่มีปัญหากันนะ เนี่ย Judgment เนี่ย Justice ขึ้นมาเนี่ยในตำแหน่งเนี้ยเราบอกว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะได้มีการเคลียร์หาข้อยุติหาข้อสรุปในความสัมพันธ์ อะไรที่มันไม่โอเค ความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเค คุณจะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นนะคะ Judgment มันเป็นไพ่เวรกรรมขึ้นมาในตำแหน่งนี้คือ ทุกอย่างมันสิ้นสุดลงแล้ว ใครทำอะไรไว้กับยังไงมันก็จะได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นการคลี่คลายในเรื่องของปัญหาต่างๆ ก็ได้สิ้นสุดลง มือที่3จบไปความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นกันทะเลาะกันบ่อยครั้งก็จะจบลงด้วยเช่นกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวมันจะได้มีคำตอบดีๆเข้ามาสำหรับใครที่รอเรื่องเคลียร์เรื่องมือที่3รอจัดการเรื่องของความรักที่มันไม่โอเคอะไรเงี้ยก็จะมีโอกาสได้จบกันไปเนาะ ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ไพ่พลังงานของตัว Spirit Animal Card เนี่ยอยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้าง Spirit Animal Card บอกอะไรคุณบ้างช่วงนี้เขาบอกว่าความสัมพันธ์อ่ะมันจะมีการกลับมาพูดคุยความชัดเจนเกิดขึ้นนะแต่ว่าในช่วงนี้อาจจะต้องมีความแบบขี้เล่นหรือแบบมีความรีแลกซ์กับเขาบ้างอะไรบ้างเนี่ยบางครั้งเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะเคลียร์คุณนะแต่บางทีสถานการณ์และอารมณ์รอบๆตัวมันดูตึงไปหมดทำให้เขารู้สึกว่าเข้ามาคุยตอนนี้ก็ไม่ได้ข้อสรุปอะไรเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปรับอารมณ์รอบๆตัวเราให้ดูแบบว่า smooth แล้วเขาจะได้มีความรู้สึกว่าอยากคุยกับเรามากขึ้นนะคะช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่ต้องเคลียร์พลังงานที่มันไม่ดีออกไปค่ะคุณจะได้เห็นความจริงคุณจะได้เห็นความชัดเจนในช่วงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มเคลียร์พลังงานลบๆในรอบตัวออกไปก่อนให้มันดูมีความแบบ ใจเย็นมากขึ้นมีเหตุผลมากขึ้นแล้วเขาจะได้กลับมาคุยกับเราแล้วมันจะได้เห็นความชัดเจนเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีความสัมพันธ์จะกลับมาราบรื่นอีกครั้งหนึ่ง ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description นะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศี สิงห์ค่ะเลโอ คนชาวราศีเจมินีค่ะมิถุน คนชาวราศี กรกฎค่ะ Cancer ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะราศีสิงห์ราศีมิถุนและราศีกรกฎนะไปเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลย ก็จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ในวันนี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีจ้า ไปละราศีมิถุนบ๊ายบาย